ค่ะอ่ะตอนนี้ได้เวลาของ
ครับผม
Hot ออนไลน์กันแล
ฮอตออน้ไลน์นะเขาบอกว่าฮอตออนไลน์วันนี้ฮอตออนไลน์วันนี้
ว
ฮอตมากจริงๆนะฮะเพราะว่าภาพนี้ภาพเดียวงงกันทั้งประเทศ
ฮอตขนาดไหนคะ จะ
อยากรู้ไหมภาพไหนนี่ฮะภาพนี้เลย เป็นไงฮะภาพนี้แหละครับนักร้องหนุ่มคนดังเลยนะครับเป๊กผลิตโชคเนี่ยเห็นไหมฮะในเจ้าตัวในมือของเขาเนี่ยมีใบทะเบียนสมรสอยู่งงไหมล่ะ
งงเด้งงเด้อย่างนี้เลย
งงแน่ ที่ หลายๆคนนะฮะก็งงนึกว่าเขาไปแอบซุ่มจดทะเบียนที่ไหนแต่ไม่ใช่ฮะพอซูมเข้าไปใกล้ๆก็เข้าใจว่าอ๋อมันเป็นใบที่แฟนคลับเขาทำให้นะฮะเป็นหลักฐานแสดงถึงความรักอันเหนียวแน่น
อ่ะ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
ใช่ กลุ่มแฟนคลับเขาก็แบบอารมณ์ว่า ถ้าถามนะว่าใครเป็นแฟนเขา
ค่ะ
ก็จะบอกว่าเป๊กนี่แหละเป็นแฟนอะไรอย่างนี้นะครับผมก็เนี่ยฮะตามคอมเมนต์ที่เห็นเลยนะครับบางคนก็บอกว่าอยากได้รักจุงอะไรอย่างนี้นะฮะรักเฮียนะครับถ้าใครถามว่ามีแฟนหรือยังก็ตอบเลยว่ามีแล้วชื่อเป๊กผลิตโชคอะไรอย่างนี้
ค่ะ รักเฮียอย่างนี้ น่ารักจังเลยนะคะ
นะครับ
นี่ก็เป็นความน่ารักของแฟนๆนะคะที่เขาทำขึ้นมาเพื่อเป๊กผลิตโชคโดยเฉพาะเลยนะคะ
ใช่แล้วครับ
อ่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะพรุ่งนี้เจอกันใหม่ 11:30 น.นะคะขอบคุณชุดพิธีกรของฝนจากจอม Red Carpet ด้วยคืนนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะราตรีสวัสดิ์ค่ะ
ราตรีสวัสดิ์ครับ
Nine Entertain.